จับตาดูดีๆค่ะ
ยิ่งใกล้โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งเข้าไปทุกทีเหล่าบรรดาศิลปินดาราเขาก็ออกมาช่วยกันรณรงค์เลือกตั้งกันอย่างทั่วหน้า โดยล่าสุดเหล่าศิลปินจากค่ายแกรมมี่ซึ่งนำทีมโดย Ice ศรัณยู Tachin และ Dew เดอะสตาร์ก็ได้ร่วมเดินแจกใบปลิวเอกสารรณรงค์และเปิดเวทีให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งบริเวณลานสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตพร้อมกันนั้นก็ได้เชิญชวนและประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งกันอย่างคึกคักซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับจากนักศึกษาเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
วันนี้นะครับทั้งสามคนนะครับก็มารณรงค์ให้
มาเลือกตั้ง
น้องๆทุกคนที่นี่เบเกอรี่อร่อยมากไม่เกี่ยวอ๋อให้มาช่วยกันเลือกตั้งนะครับผมเพราะว่าวันที่สาม
ไม่ใช่ ครับผม ถูกต้องครับ
กรกฎาคมนี้ทำไมพี่เตทำไม
ต้องไปใช้สิทธิ์กันแล้วครับเลือกตั้งกันครับ
โอ้โห
ครับผม
มีข้อแนะนำอะไรไหมจะเลือกตั้งยังไงอ่ะ
ก็คือมีสองแบบไง
เออ
เออ เลือกคนที่รัก
อ่า
นี่อันนี้แบบแบบแบ่งเขต
เลือกพรรคที่
พรรคที่ชอบอันนี้แบบ
ชอบ
ชอบ
ปาร์ตี้ลิสต์
อ๋อ
อ่า
กาให้ดี กาให้ถูก อย่าเติมข้อความอะไรลงไปไม่งั้นบัตรคุณจะเสีย
อ่า
ไม่ใช่แบบเฮ้ยอยากเลือกพรรคนี้แต่แบบเฮ้ยอยากบอกรักรักรักอิงนะงี้เอ
อ่าไม่ได้ไม่ได้เลยวงกลมก็ไม่ได้นะครับวงกลมก็ไม่ได้นะครับขอให้กากบาทเท่านั้นนะครับผม
อไม่ได้ไม่ได้โอ้โหพังพัง วงกลมก็ไม่ได้ เออสำหรับไอก็หลายครั้งแล้วครับแล้วก็ทุกครั้งที่เลือกก็ภูมิใจทุกครั้งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เป็นคนออกสิทธิ์ออกเสียงในการที่จะเลือกผู้คนเข้ามาบริหารบ้านเมืองเราหลักๆแล้วสำหรับ
ครับ
Ice เนี่ยก็อยากได้คนที่เข้ามาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองครับอย่างตัวเราเองเราอาศัยอยู่ในกรุงเทพตอนนี้เนี่ยปัญหาหลักๆที่เห็นเลยก็คือเรื่องของการจราจร
ครับ
เป็นปัญหามากแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก็รถติดมากเหลือเกินนะครับ
ส่วนตัวปะ
ส่วนตัวมากนะครับก็อยากให้ดูแลเรื่องนี้ด้วยแล้วก็หลักๆแล้วคงเป็นปัญหาปากท้องของประชาชนอยู่แล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาบริหารประเทศชาติก็
ครับ
พัฒนาเพื่อประเทศชาติเราเถอะครับอย่าอย่าอย่าคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประเทศชาติเลย
ถ้าจะเรื่องจริงก็อยากเลือกคนที่มาช่วยทำให้แบบว่าบ้านเมืองของที่ระนองอะไรเงี้ยครับเจริญขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเช่นถนนหนทางอะไรเงี้ยครับให้เดินทางแบบสะดวกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เชิญชวนแล้วกันครับออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นวัยรุ่นนะฮะหรือว่าวัยไหนก็แล้วแต่ครับออกไปใช้สิทธิ์ให้เยอะๆแล้วกันครับเพื่อบ้านเมืองของเราครับ
เรามีค่านิยมหลายอย่าง planking พับเพียบตอนนี้เรามาสร้างค่านิยมเลือกตั้งกันเลยครับผมเห็นความสำคัญของมันแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ
การรณรงค์เลือกตั้งไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งเหล่าศิลปินดาราอีกมากมายก็ได้ร่วมกันจัดงานรณรงค์เลือกตั้งขึ้นณลานพาร์คสยามพารากอนซึ่งจัดขึ้นภายใต้ชื่องานว่า Together We Can We Vote โดยงานนี้เน้นการสร้างกระแสเพื่อการเข้ามามีส่วนร่วมของเยาวชนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆร่วมกับศิลปินดาราอีกมากมายเพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งกล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ซึ่งในงานก็มีการแข่งขันการบูมของมหาวิทยาลัยต่างๆรวมไปถึงการโต้วาทีการปราศัยและกิจกรรมเกมโชว์ซึ่งมุ่งเน้นเกี่ยวกับแนวคิดการรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่สามกรกฎาคมนี้ครับ
อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะทุกคน
ครับแล้วทั้งคู่วันที่สามจะไปแน่นอนเข้าคูหาแน่นอน
ไปครับไม่เคยพลาดพิธีการ
แน่นอนค่ะอยากจะบอก ทุกคนว่าอย่าลืมบัตรประชาชนเพราะว่าครั้งแรกที่โบไปอ่ะโบลืมบัตรประชาชนแล้วแบบหน้าแตกมากต้องกลับไปเอาใหม่จำได้ไหมเหมือนตื่นเต้นนะครั้งแรกยังไม่เคยเข้าคูหาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเตือนทุกคนอย่าลืมเอาบัตรประชาชนไป
อ่ะ แย่มาก โอเคโอเคครั้งแรกไม่เป็นไร ใช่ครับแต่ว่าก็ก็จริงๆถ้าสมมุติว่าไม่มีบัตรจริงๆบางคนยังมีบัตรเหลืองอยู่ก็บัตรเหลืองไปก็ได้ครับหรือว่าบัตรที่หมดอายุก็ไปได้นะ
เออเออ ใช่เป็นอะไรนะ License พวกแบบ driver license ก็ได้
ใช่ครับเป็นใบขับขี่ก็ไปได้
เออ
คิดว่าอยากให้คนไทยยอมรับในผลผลการตัดสินมากกว่าเพราะว่า คือเราก็เป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับผมก็ถ้าเผื่อผลออกมาเป็นไงก็ยอมรับตามนั้นดีกว่าเพราะว่า เออถ้าเผื่อมันมันมีบอกว่าเอ้ยคนนี้ได้คนนั้นไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือมันมันก็ไม่จบสักทีนึงอะไรเงี้ยผมก็อยากแค่ว่าอยากให้ทุกคนแบบว่ายอมรับในผลการตัดสินแล้วว่าทุกอย่างมันแฟร์
ก็ต้องรักประเทศเราแล้วก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน แล้วก็เพื่อเป็นผลประโยชน์ของประเทศ
ก็คือหมายความว่าคิดถึงแต่ประโยชน์ของประชาชนมาก่อน่
ใช
ก็ถ้าเผื่อได้อย่างนี้ก็ก็ครอบคลุมหมดนะครับ
ดีใจมากๆเลยนะคะ คนค่อนข้างเยอะ แล้วก็สำหรับขนมจีนเลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ก็ตื่นเต้น
อืมค่ะก็ที่จริงมีสิทธิ์มาตั้งหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าคือเคยมีครั้งหนึ่งไปแล้วไม่มีชื่อค่ะก็เลยถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ใช้สิทธิ์เหมือนกันนะคะก็อยากจะให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองค่ะอย่านอนหลับทับสิทธิ์อย่าคิดว่าเสียงเดียวไม่มีไม่มีค่านะคะเสียงหนึ่งเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนประเทศได้เหมือนกันนะคะ
เราจริงเราหัก
ดูเกี่ยวกับพวกข้อเสนอของแต่ละพรรคนะครับว่าจะมีมีนโยบายต่างๆเป็นยังไงครับผมก็เราก็ศึกษาหาข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะปรึกษาดูกับทางครอบครัว แต่ว่าณจุดที่เราต้องเลือกแล้วเราก็ต้องฟังความคิดเห็นตัวเองว่าเราจริงแล้วจะเลือกใครครับผมก็คงเป็นเรื่องของความสงบเนอะให้แบบว่าแบบว่าปรองดองกันเราจะได้แบบว่าช่วยกันเอาประเทศให้แบบว่าก้าวหน้าขึ้นสักทีครับผม
ก็เลือกคนดีนะคะเลือกคนที่ตัวเองคิดว่าใช่ค่ะแล้วก็สามารถพัฒนาประเทศช่วยให้ประเทศบ้านประเทศบ้านบ้านเมืองของเราเนี่ยนะคะเจริญไปข้างหน้าได้แล้วก็ปัญหาที่เราเห็นอยู่ปกติปัจจุบันเนี่ยก็คือมีเยอะแยะมากมายไม่ง่ายเลยเรื่องรถติดน้ำท่วมน้ำขังอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแบบเอ้ยมันเออใช่ค่ะแต่คือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ต้องการให้มันดีขึ้นนะคะยังไงก็ฝากท่านรัฐบาลทุกคนนะคะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองของพวกเราด้วยแล้วกันค่ะ
ตื่นตัวกันมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ซึ่งวงการบันเทิงของเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงเพื่อช่วยรณรงค์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ และเต็มไปด้วยคนไทยที่มีหัวใจประชาธิปไตย และพร้อมที่จะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
อ่ะ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเห็นดาราวัยรุ่นไทยนะครับตื่นตัวนะ
อืม เออ
การเลือกตั้งครั้งนี้รับรองว่าจะต้องแบบว่า นะ
อืม
เป็นกระแสที่แบบว่าฮอตฮิตแน่นอนครับนี่
สามกรกฎานะคะเข้าคูหานะคะก็ไปเลือกตั้งกันเราไม่สนับสนุนให้นอนหลับทับสิทธิ์นะคะ
อ่าครับผม
ที่ผ่านมามีการนอนหลับทับสิทธิ์กันเยอะมากบัตรเสียก็เยอะนะคะแต่ครั้งนี้เนี่ยเริ่มใหม่เมื่อมีคนที่มีความรู้ใหม่ๆแล้วก็รู้แล้วว่าผู้แทนเราเป็นคนแบบไหนนะคะจะเลือกคนที่รักคนที่ชอบก็ได้แต่ว่าขอให้ดูว่าเขาเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมแล้วก็ทำประโยชน์ตามที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่พูดแล้วดีแต่พูดไม่ลงมือทำเออคอร์รัปชันโกงกินหรือเปล่า
อ่า อืม นะ อืม อ่า อืม ให้รวม อ่า
ให้เลือกคนที่เข้าไปเป็นผู้บริหารประเทศนะคะเราต้องพิจารณากันเยอะๆนะคะแต่ถ้าที่พูดมาเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นมีใครดีเลยไม่รู้จักใครสักคนเลยมีแต่นโยบายอะไรที่งงๆลดแลกแจกแถมแล้วก็ไม่เป็นความจริงก็สามารถกาช่องไม่ประสงค์เลือกใครอยู่ด้านขวาล่างสุดก็ได้นะคะ
ครับ แต่ว่าทำให้เป็นกระแสนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าจะให้กบ
อือหือ
planking กบ
อือหือ
พับเพียบใช่ไหมเดี๋ยวเราตั้งเป็นกลุ่ม Facebook ก็ได้ครับว่า
อ่าฮะ
คนไทยดาราวัยรุ่นอ่ะรวมตัวไปเลือกตั้งอะไรอย่างนี้นะให้มากดไลค์กันเยอะๆทานยังมีเวลาพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันอ่าอ่า
อ่าฮะ เออ ไม่ทันแล้วล่ะวันที่สามนี่แล้วล่ะ เห็นบอกเมื่อกี้พูด planking ใช่ไหมมี planking มีพับเพียบมีโหวตโนนี่ก็มาแรงนะเออ
อ่า โอ้ย ผมมีอีกท่าหนึ่งครับ
คุณอย่าเอาไป
มีท่าแพลงก์ตอนครับ
แทงตอน อันนี้มาเป็นแผงเลย อ่ะคุณผู้ชมไปเลือกตั้งกันละกันกาให้ถูกนะทุกวันนี้เนี่ยมีคนกาไม่ถูกอย่างคุณบอลเนี่ยคนนึงเนี่ยไปกาตรงชื่อของพรรคอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะกาให้ถูกเออ
ไม่ผมผมแพลงก์ตอนอยู่
เออบ้าเหรอเอาก็ปิดเบรกปิดเบรกช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศนะคะยังไงก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงค่ะ
ครับ อย่าลืมครับ
อะไรอ่ะ